ครับจะอภิปรายยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมไม่ไว้วางใจนายกเศรษฐาและไม่วางใจพรรคเพื่อไทย ด้วยความคิดในเชิงของ ประชานิยมเอาให้ถูกใจเอาให้สุดๆ จะยกเลิกวีซ่าจะงดการตรวจสอบวีซ่าคนจีนตลอดไป เล่นเอาสุดๆให้นิรันดรไปเลยถูกใจพวกแดงใช่ไหมครับจะเอาให้ถูกใจใช่ไหมครับ พรรคเพื่อไทยทำอะไรต้องให้ถึงใจใช่ไหมครับแต่มันพินาศนะครับ อย่างคุณอุ๊งอิ๊งแต่ก่อนก็ว่าอะไรนะซอฟต์พาวเวอร์จะให้อะไรนะเทศกาล สงกรานต์มันยาวไปไม่รู้กี่วันต่อกี่วันเป็นเดือนปีๆ จะบ้าเหรอ แล้วไม่ต้องทำมาหากินกันใช่ไหมบริษัทห้างร้านต่างๆคงไล่คนงานออกหมดเพราะว่าคนงานมัวแต่ไปเที่ยววันสงกรานต์กันไม่ต้องทำงานทำการใช่ไหมเศรษฐกิจต่ออะไรต่ออะไรมันจะพังกันไหมเนี่ย คือพรรคนี้นะครับคิดด้านใดมันก็จะคิดด้านหนึ่งแล้วมันก็ไม่คิดให้รอบให้ครอบนะครับไม่คิดให้ถ้วนทั่วทุกด้านนะครับมันคิดนักท่องเที่ยวมันก็จะทำอะไรที่ถูกใจหรือว่าให้ได้ผลจากนักท่องเที่ยวเท่านั้นไม่ได้คิดถึงว่าความมั่นคงไม่ได้คิดถึงเศรษฐกิจด้านอื่นไม่ได้คิดถึงไอ้คนไทยด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ไอ้ยกเลิกวีซ่าหรือว่าไม่ต้องตรวจสอบวีซ่าอะไรพวกเนี้ย งดการตรวจสอบวีซ่าก็เหมือนยกเลิกวีซ่า คือไม่จำเป็นต้องวีซ่าไม่ต้องเป็นต้องมีวีซ่าแล้วคนจีนเข้ามาประเทศไทยนะครับ อะไรแบบเนี้ยการงดวีซ่าหรือยกเลิกวีซ่าอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นเขาก็เคยทำกับไทยแต่เขาทำระยะเวลาหนึ่งเขาไม่ได้ตลอดไปเนวดายนิรันดร์การ เพราะว่าวีซ่ามันก็ต้องมีการกำหนดถึงคนที่จะเข้ามาในประเทศอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีใช่ไหมแล้วไปยกเลิกหรือไม่ต้องตรวจสอบวีซ่าคืออยู่ได้ตลอดไปใช่ไหม ไอ้นี่มันจะเข้าหลักขายชาติหรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไมทั่วโลกเขาต้องมีวีซ่าล่ะ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ทั่วโลกเขาก็คงยกเลิกเขาก็คงไม่มีกันหรอก ไปดูหลักการพื้นฐานของการมีวีซ่าไปดูกฎหมายไปดูเหตุผลต่างๆนะครับว่าทำไมต้องมีวีซ่า แล้วการไปงดไปยกเลิกวีซ่าตลอดไปเนี่ยมันอันตรายแค่ไหน คงจริงคงไทยไม่ใช่อึ่งไก่พี่น้องกันจริงหรือเปล่าคนไทยคิดเป็นฝ่ายเดียวหรือไม่เพราะว่า จีนเองนะครับ จีนเองเขาโฆษกรัฐบาลจีนเขายังไม่กล้าออกมาประกาศเลยว่าเขาก็จะยกเลิกวีซ่าคนไทยเหมือนกันเนี่ย ให้ประเทศไทยเราประเทศเดียวนี่แหละที่ยกเลิกวีซ่าคนจีนนี่มันยังไงคงจริงคงไทยไม่ใช่อึ่งไก่พี่น้องกัน นะครับ แต่เอาเข้าจริงนะครับพี่จีนเองก็ไม่กล้าที่จะยกเลิกวีซ่าไทย ไม่กล้ายกเลิกวีซ่าน้องไทยนะครับ คงจริงคงไทยไม่ใช่อึ่งไก่พี่น้องกันแต่พี่จริงไม่กล้ายกเลิกวีซ่าน้องไทยนะครับ <laughs> เพราะอะไรผมว่ามันเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ วีซ่าเนี่ยอย่าว่าจีนว่าไทยทั้งนั้นล่ะทั่วโลกน่ะวีซ่าก็คือมันเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับการต่างประเทศเกี่ยวกับชนชาติที่ไม่ใช่ชนชาติเดียวกัน เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับหลายอย่างนะผมว่าการไปยกเลิกตลอดกาลเนี่ยผมว่ามันผิด มันพลาด มันอันตรายครับ ขนาดมีวีซ่าอยู่ก็คิดดูสิว่าจีนเทานะเข้ามาในประเทศไทยแล้วเท่าไหร่ทุกวันนี้แทรกแซงไปถึงการเมือง ราชการและ ถ้าไปยกเลิกเนี่ยพวก มาเฟียจีนเทาจีนไม่ใช่เทาแล้วมันจะมีพวกดำด้วยจีนดำเข้ามา ในประเทศเนี่ยเยอะแยะขนาดไหน คิดถึงนักท่องเที่ยวก็จะเอาแต่นักท่องเที่ยวอ่ะไม่ได้ดูว่าไอ้ที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวมันเข้ามาทำไง รวมไปถึงการแทรกแซงระหว่างรัฐนะครับจริงไทยไม่ใช่อึ่งไอคืออึ่งไก่พี่น้องกันแต่ความจริงผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ไว้ใจ จีนเหมือนกันนะครับพี่จีนนี่ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดอะ ทั้งจีนทั้งอเมริกา เชื่อไม่ได้ทั้งคู่ คือประเทศเขาเป็นคอมมิวนิสต์ก็จริงนะครับจีนแต่ว่ามาเฟียนั่นน่ะอยู่ในจีนน่ะเยอะนะครับ จีนนั่นน่ะเขาบังคับคนด้วยอาวุธด้วยปืนนะครับ แต่มาเฟียในประเทศเขาเพียบ แล้วเวลาออกมานอกประเทศเขาก็มาออกฤทธิ์ออกเดชนะครับ แล้วถ้าการยกเลิกวีซ่าหรืองดการตรวจสอบวีซ่าดีจริงนะยกเลิกการยกเลิกหรือการงดตรวจสอบดีจริงนะครับการยกเลิก แบบตลอดกาลเนี่ยมันดีจริงการงดตลอดกาลเนี่ยมันดีจริงก็ยกเลิกแล้วก็งดให้มันทุกประเทศไปเลย ยกเลิก อเมริกา รัสเซียญี่ปุ่นประเทศไหนประเทศเล็กประเทศน้อยเอาหมดนะครับ คือเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ประเทศนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเยอะน้อยยังไงเอาหมด มันจะได้เยอะไงครับ เยอะกว่าการที่ให้คนจีนเข้ามาเท่านั้น ให้ทุกประเทศเข้ามาโดยการไม่มีวีซ่าทุกประเทศเลย จะดีกว่าได้คนเยอะกว่า ได้นักท่องเที่ยวเยอะกว่า ดีกว่าได้นักท่องเที่ยวจีนประเทศเดียว แล้วไอ้การที่เราไปยกเลิกวีซ่าหรืองดวีซ่าอะไรของจีนประเทศเดียวเนี่ยเดี๋ยวอเมริกาหรือฝั่งทางโลกเสรีเขาก็จะเอะใจขึ้นมาอ้าวทำไมไปเยอะ ไปยกเลิกให้พวกคอมมิวนิสต์ขนาดนั้น เอ๊ะทำไมไม่ยกเลิกให้พวกเรามั่งล่ะยกเลิกกันตลอดกาลไปเลยยกเลิกตลอดไปเหมือนกันมั้งสิ อะไรแบบนี้นะครับผมถึงไม่ไว้วางใจไอ้พรรคเพื่อไทยพรรคเด็กๆนี่นะครับ โตแล้วเรียนก็สูงนะครับไม่น่าคิดอะไรสั้นๆง่ายๆคิดด้านเดียว ไม่ได้คิดให้รอบถ้วนทุกด้าน เอาให้มันถูกใจเข้าไปถึงกึ๋นกระดือของพวกแดง นี่แหละครับประชานิยมมันจะล่มชาติเอานะครับเท่านี้นะครับสวัสดีครับ